ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาจอดพักร้อนที่สวนพี่ใบครับ อยู่บ้านปราสาทเบงครับตำบล กาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับก็เลยมาจอดพักสักหน่อยครับ เลย ดูใต้ร่มไม้ครับต้นต้นนี้ครับ ลมเย็นครับไปทอนครับ เลยได้ จอดพักแล้วก็ เคยมาดูสวนพี่แกครับเลยดูข้างๆครับไม่ได้เข้าไปหรอกครับ คือดูแกปลูกต้นไม้ครับแกปลูกต้นยางนาครับเป็นพันต้นเลยครับ ต้นยางนาต้นไม้ พยุงไม้อะไรครับรวมไผ่ด้วยแล้วพื้นที่ประมาณ สี่ห้าไร่ ก็ปลูกเต็มหมดเลยครับแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรใน ในนี้ครับเลี้ยงปลาในร่องครับเป็นโคกหนองนาครับคล้ายๆว่าทำเป็นโคกหนองนาครับผมเป็นสวนมะนาวเกษตรครับผม ครับพี่แกก็ผมมาดูสองครั้งครั้งที่สามครั้งนี้ครับครั้งนี้คือไม่ได้ตั้งใจมาดูครับมาจอดพักครับจอดพักเครื่องครับ มันร้อนครับ แต่ลมเย็นดีสบายครับผม บรรยากาศดีครับตอนนี้เราเพิ่งหว่านข้าวครับผม ก็มาดูมาดูผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้ครับปลูก โอ้ปลาครับปลาเต็มเลยครับผม เราดูด้านข้างได้ครับเราไม่ได้เข้าไปเราไม่ได้ไปทำอะไรไม่เป็นไรครับ เราดูแค่ด้านข้างครับผม ครับดู ดูครับสระ ขุดรอบเลยครับเนี่ยขุด ขุดสระรอบร่องแล้วก็ มีหญ้ามีอะไรเยอะแยะเลยครับ บรรยากาศดีครับธรรมชาติครับฟังเสียงนกเสียงกาครับผม แล้วก็เลี้ยงอนุบาลปลาด้วยครับอนุบาลปลาไว้สามกระชัง สามกระชังครับแล้วก็ เปิดน้ำไหลตลอดครับเป็นโครงการโซลาร์เซลล์ครับมีสระใหญ่ข้างในข้างหลังครับที่ผมเคยไปดูครับแล้วก็มีกระท่อมมีท่อมน้อยอยู่ข้างในครับ ทางเข้าจะเข้าทางนู้นครับทางเข้าประตูทางเข้าจะมีไม้ไผ่ทำเป็น รั้วครับผม ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วครับผมต้นผักขี้เหล็กอะไรยางนาครับกำลังสวยจับรากขึ้นแล้วครับนี่ ก็ดูสักนาทีสองนาทีครับผมจอดพัก ให้เครื่องเย็นหายเย็นก็ค่อยไปต่อครับผม ครับจะล้อมลวดหนามไว้อย่างดีครับด้านข้างล้อมลวดหนาม กันวัวกันควายเข้าไปแทะ เล็มไปชนต้นไม้ครับไปกินไปกัด ไปเหยียบอุ้ยปลาครับปลาเยอะแยะเลยครับนี่ เป็นปลาบึกปลา ทับทิมปลานิลปลา อุ้ยครับผมเยอะครับ ดูครับอู้เยอะครับผมปลาเยอะมากเลย เลี้ยงไว้ตัวใหญ่เลยครับเลี้ยงไว้หลายปีแล้วครับ ครับผมเอาก็เอามาฝากกันครับผมสำหรับคนที่ชอบแนวเกษตรผสมผสานนะครับผม ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็น ปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรครับสระตอนนี้ก็จะเพิ่งหว่านทั้งหมดแล้วครับนี่ ครับผมส่วนพี่แกก็สุดยอดครับ ส่วนพี่แกนี่สุดยอดแล้ว แกขยันครับแกเป็นคนขยันแกก็ทำจริงครับ แกทำมานานแล้วแกทำสไตล์ กับท่านหัวหน้าดำครับผมแกทำสไตล์เดียวกันครับ ครับธรรมชาติโอบโอบอุ้มครับ คือแต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาเป็นที่นาเป็นอะไรเนี่ยครับแต่เขาทำ เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับทำเป็นแบบขุดลอกขุดอะไรแล้วก็เอาดินขึ้นมาแล้วก็ปลูกต้นไม้ครับคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ คือครับท่านี้ก็ชอบแบบสไตล์แบบ บ้านๆครับสไตล์แบบ ลูกทุ่ง ยางนาจะปลูกแนวแล้วครับปลูกทีครับไม่ได้ปลูกหาครับยางนาครับผม ครับก็มาฝากกัน นิดๆหน่อยครับผม หญ้าเยอะมากครับก็ตัดหญ้าตัดหญ้าไว้เลี้ยงวัวด้วยครับแกมีวัวแกมีอะไรตรงนั้นด้วยครับ แกก็ทำงานโรงพยาบาลครับผมแกเป็นเภสัชครับจ่ายยาครับทำงานที่ห้องยาเป็นเภสัช รับราชการครับผมเก่งครับ แก เก่งครับ แก พูดไม่ได้แต่แกเก่งครับผม ครับผมเอาฝากตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ